ผมถามหุ้นส่วนเลย เขาบอกว่า ตายเป็นสิบ เกิดเป็นล้านเกิดเป็นแสนหุ้นส่วนคิดว่ารอบนี้เนี่ย การยุบพรรค ก้าวไกลเนี่ยจะทำให้คนเกิดเป็นสิบสิบล้านจะได้เสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร มีความเป็นไปได้หรือเปล่า สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วี หก News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นเรื่องของพรรคประชาชนฮะพรรคประชาชนซึ่งก็เป็นพรรคการเมืองที่บอกว่าโผล่ขึ้นมาใหม่นะฮะแต่ไปไปมาๆถ้าไปดูแล้วพรรคประชาชนงานนี้ถ้าใครเข้าใจบริบททางการเมืองทั้งหมด จะรู้เลยว่าพรรคนี้คงอยู่ได้ไม่นาน
อีกทั้งยังเคยแสดงความเห็นให้แก้ไขและยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ผ่านการจัดกิจกรรมทางการเมืองและสื่อสังคมออนไลน์หลายครั้ง โดยเจตนามุ่งหมายที่จะแยกสถาบันพระมหากษัตริย์กับความเป็นชาติไทยออกจากกัน ซึ่งเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของรัฐอย่างมีนัยสำคัญ ลดทอนสถานะ ความคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์และใช้ประโยชน์จากสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อหวังผลคะแนนเสียงและชนะการเลือกตั้ง มุ่งหมายให้สถาบันพระมหากษัตริย์กลายเป็นคู่ขัดแย้งกับประชาชน ทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์ถูกโจมตีติเตียนเป็นการทำร้ายจิตใจของชาวไทยที่มีความเคารพเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะทรงเป็นประมุขและศูนย์รวมความเป็นชาติ การและนำไปสู่การล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขซึ่งเป็นไปตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงเป็นเด็ดขาดและมีผลผูกพันตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบเอ็ด วรรคสี่
วันนี้พวกเราพรรคประชาชนได้แสดงให้เห็นแล้วว่ากระบวนการในการทำให้พรรคประชาชนเป็นสถาบันทางการเมือง สืบต่ออุดมการณ์พรรคนะตั้งแต่อนาคตใหม่พรรคก้าวไกลเป็นสิ่งสำคัญ ดังนั้นวันนี้นะครับที่ผมเองก็ได้รับเลือกให้เป็นหัวหน้าพรรคนะครับจากที่ประชุมใหญ่ของพรรคนะครับก็สามารถที่จะออกมาพูดสื่อสารกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับได้อย่างตรงไปตรงมาว่าภารกิจของผมและพวกเราต่อจากนี้กรรมการบริหารพรรคสมาชิกพรรคสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคทีมงานของพรรคทุกคนครับ เรามีภารกิจที่จะทำให้เราสามารถสร้างรัฐบาลแห่งการเปลี่ยนแปลงในการเลือกตั้งปี เจ็ดสิบ ได้ แน่นอนที่สุดครับการสร้างรัฐบาลแห่งการเปลี่ยนแปลงในการเลือกตั้งปี สองห้าเจ็ดศูนย์ นั้นหมายถึงว่าเราจำเป็นที่จะต้องชนะการเลือกตั้ง ในการ เลือกตั้งครั้งหน้า และแน่นอนที่สุดผมคิดว่าเราควรจะต้องตั้งเป้าหมายให้สูงยิ่งขึ้น นอกจากการที่เราได้เป็นพรรคอันดับหนึ่งในการเลือกตั้งปี หกหก ครับผมคิดว่าเป้าหมายที่เป็นขั้นต่ำของพวกเราเราคิดว่าเราอยากจะชนะการเลือกตั้งโดยสามารถเป็นพรรครัฐบาลพรรคเดียวได้อันนั้นคือเป้าหมายสูงสุดของพวกเรา ผมคิดว่าที่ผ่านมาเราไม่เคยที่จะสื่อสารว่าเรามีการลดเพดานเรื่องอะไรนะครับเรายืนยันมาโดยแน่ชัดที่สุดว่าเราเสนอร่างกฎหมายแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองรัฐธรรมนูญที่ออกมานะครับล่าสุดจนนำมาสู่การยุบพรรคก้าวไกลเราเองก็ต้องผลักดันเดินหน้าการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายโดยเฉพาะในส่วนนี้นะครับที่มีในปัจจุบันยังมีปัญหาอยู่ครับในส่วนของคำร้องปปชเองผมคิดว่าต่างกับกรณีของการยุบพรรคนะครับเพราะว่ายังไงก็ตามหนึ่งก็คือเป็นศาลยุติธรรมนะครับแล้วก็สองเองเนี่ยต้องพิจารณาเป็นเคส by เคสนะ
พี่น้องครับ พรรคการเมืองที่บอกว่า ยักไหล่แล้วไปต่อ ผมสงสัยจะไปต่อไม่ได้นะฮะ และการไปต่อไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นฮะเกี่ยวกับเรื่องของพวกคุณเองทั้งสิ้น ย้ำเลยนะครับว่ากฎระเบียบทุกอย่างต้องเป๊ะ ถ้าคุณไม่เป๊ะมันจะเกิดปัญหากับตัวพวกคุณเอง และการไปต่อไม่ได้ครั้งนี้คุณไม่ต้องไปโทษคนอื่น ต้องโทษว่าพวกคุณไม่รอบคอบ ให้พี่น้องติดตามนะครับเรื่องนี้เรื่องใหญ่ครับ
เพื่อนๆคะ แค่เปิดตัวพรรคประชาชนที่ไทยซัมมิตก็ชัดเจนใช่ไหมคะว่าพรรคประชาชนเป็นพรรคของใคร แล้วที่จะไม่ลดเพดานเดินหน้าแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองเป็นความต้องการของประชาชนหรือว่าเป็นความต้องการของเจ้าของพรรคตัวจริงกันแน่ สุดท้ายก็แค่แอบอ้างหรือโหนคำว่าประชาชนเพื่อมาสนองตัณหาของเจ้าของพรรคในการล้มล้างการปกครองใช่หรือไม่ แล้วแน่ใจนะว่าสามารถใช้ชื่อพรรคว่าประชาชนได้เพราะว่าพรรคประชาชนเคยถูกยุบไปเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ประกาศในราชกิจจานุเบกษานะคะฉบับวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ แล้วหยุดเอาคำว่าประชาธิปไตยบังหน้าแล้วโหนคำว่าประชาชน
ก้าวไกลนะครับได้มีการเปิดตัวพรรคที่เรียกว่าชื่อพรรคประชาชน นะการเปิดตัวพรรคประชาชนเนี่ยนะฮะ เกิดขึ้นนะครับหลังจากยุบพรรคอนาคตใหม่ นะครับและการเกิดขึ้นครั้งนี้ นะครับเกิดขึ้น หลังจากที่ อนาคตใหม่ก้าวไกลโดนยุบและครั้งนี้ก็ไม่ใช่ เป็นพรรคการเมืองที่ชื่อพรรคประชาชนครั้งแรกนะครับเป็นครั้งที่ห้าแล้วนะครับในประเทศไทยตลอด เก้าสิบสอง ปีที่ผ่านมามีคนใช้ชื่อว่าพรรคประชาชนและทั้งหมดถูกยุบทั้งหมดฮะนี่คือสิ่งที่น่าสนใจ เล่าให้ฟัง นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นพรรคประชาชนเนี่ยเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้า นะครับมีนายเสียงชัยการเป็นหัวหน้าพรรค นะครับพรรคประชาชนเกิดอีกครั้งในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นาย สมภาส อุทยางกูลเป็นหัวหน้าพรรค ต่อมาครั้งที่สาม พรรคประชาชนเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับมีนาย เฉลิมพันธ์ศรีวิกร นะครับเป็นหัวหน้าพรรคต่อมาพรรคประชาชนเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ณัฐดาสนิทวงศ์ณอยุธยานะครับเป็นหัวหน้าพรรค นะครับ ซึ่ง แต่ละพรรคโดยส่วนใหญ่ที่มาจากพรรคประชาชนเนี่ยนะฮะ ก็มาสองครั้งเนี่ยในสมัยนายเลียง ชัยการในสมัยนายเฉลิมพันธ์ศรีวิกรเนี่ยก็มาจาก พรรค ประชาธิปัตย์ นะครับแยกตัวออกมานะครับ คราวนี้พรรคประชาชนเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ เป็นหัวหน้าพรรค เป็นคนสนิทของธนาธรนะครับ จึงรุ่งเรืองกิจ และที่สำคัญใช้โลโก้อลูมินาติกนะหรือกระบวนการล้มล้างและเปลี่ยนแปลงการปกครองทั่วโลก สัญลักษณ์ของเขาบางคนก็บอกว่าเป็นเหมือนกับขนมอะไรต่างๆนะเหมือนกับน้ำอัดลม นะฮะแล้วก็กระป๋องน้ำนะที่มีโลโก้ที่ก๊อปปี้มา โดยใช้วาทกรรมโลโก้เสรีภาพนะเสมอภาค ภราดรภาพ นะยืนยันจะแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ต่อไป นะจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะจะเป็นรัฐบาลเสียงข้างมาก นะฮะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาจบแค่ปริญญาตรี นะเท่งเนี่ยนะฮะเขาจบแค่ปริญญาตรี และปรากฏว่าสถานที่ตั้งไม่ว่าจะเป็นอนาคตใหม่ก้าวไกลนะฮะและพรรคประชาชน ตั้งอยู่ในบริษัทไทยสมิตเหมือนกัน นะครับนั่นคือส่วนหนึ่งละที่เกิดขึ้น แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่ากลยุทธ์ที่เขาใช้นะกลยุทธ์ที่เขาใช้ใช้วาทกรรมประชาชน นะเป็นพรรคการเมืองเนี่ย ถ้าไปดูประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาตลอดสี่พรรคนะสี่ครั้งที่มีการจัดตั้งชื่อพรรคประชาชนเป็นครั้งที่ห้าเนี่ย จะเกิดจากฝ่ายซ้ายมีครั้งหนึ่ง นะครับที่เกิดขึ้น ก็คือกลุ่มที่เขาเรียกว่ากลุ่มสิบ ที่แตกตัวออกมาจากพรรคประชาธิปัตย์ สาเหตุหลักๆในสมัยนั้นเนี่ยเบื้องหลังคือท่านไกรสรตันติพงศ์ นะฮะ ได้ร่วมวางแผนผมเคยเล่าไปรอบนึงแล้วนะฮะร่วมวางแผนกับท่านหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมช นะครับในการขนอดีตผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่อยู่ในพรรคประชาธิปัตย์ที่เป็นนักการเมืองออกจากพรรคประชาธิปัตย์ ก็เลยมีการตั้งพรรคการเมืองขึ้นมา ชื่อว่าพรรคประชาชน นะฮะซึ่งท่านไกรสรตันติพงศ์ ซึ่งเป็นรองหัวหน้าพรรค แล้วก็เป็นประธานสสได้ไปพบหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมช บอกว่าได้รับปากกับแม่ว่าจะวางมือทางการเมืองเพราะเป็นสสมาเจ็ดสมัยเป็นหลายสิบปีแล้วรัฐมนตรีก็ หลายสิบปีจนเบื่อแล้ว ก็อยากจะวางมือ ท่านหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชก็บอกช่วยหน่อย ช่วยเอา อดีตผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ นะฮะหรือคนที่มีความคิดเป็นฝ่ายซ้ายออกจากพรรคประชาธิปัตย์หน่อย หนึ่งในนั้นก็มีวีระ พลตรีสนั่นขจรประสาทนะฮะ ก็ยะถูกออกไปจากพรรค พอถึงเวลาวันเลือกตั้งขึ้นมาปุ๊บท่านไกรสรตันติพงศ์ก็ประกาศไม่ลงเลือกตั้งทำให้พรรคนี้ก็พ่ายแพ้และสุดท้ายทั้งสี่พรรคที่ไล่ๆมาก็ยุบพรรคยุบพรรคยุบพรรคมาโดยตลอดยุบมาสี่รอบแล้ว นะครับมารอบนี้ นะฮะหลักคิดของเขาก็เป็นหลักคิดฝ่ายซ้ายนะฮะ เสรีภาพ เสมอภาคภราดรภาพเป็นหลักคิดผสมผสานนะ แต่โดยส่วนใหญ่ก็ไปทางฝ่ายซ้ายหรือไปทางคอมมิวนิสต์เป็นส่วนใหญ่ ชื่อเป็นชื่อคอมมิวนิสต์แล้ว democracy นะโดยอ้าง democracy นะ แต่ใช้สิ่งที่เรียกว่าความเสมอภาคความเสมอภาคเนี่ย นะฮะ เป็นหลักคิด ของคอมมิวนิสต์แต่ ภราดรภาพ นะฮะ เป็นหลักคิดของ democracy หรือประชาธิปไตยนะคอมมิวนิสต์กับประชาธิปไตยคนละส่วนนะเขาจะผสมผสานกันบางส่วนเฉพาะบางวาทกรรม แต่เรื่องของการแก้ไขมาตราหนึ่งสอง หรือยกเลิกมาตราหนึ่งสองเขายืนยันจะทำต่อไป ซึ่งในทางกลับกันในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงเนี่ยเป็นเรื่องดีง่ายดี นะครับ ซึ่งคณะกรรมการการเลือกตั้งจะดำเนินการกับกลุ่ม สี่สิบสี่ คน นะครับ สี่สิบสี่ คนที่ปรากฏว่าเป็นอะไรฮะ สี่สิบสี่ คนที่ผิดจริยธรรมทางการเมือง นะครับคณะกรรมการการเลือกตั้งนะฟ้องศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญตัดสินยุบพรรคยุบพรรคเรียบร้อยปปช.ก็รับเรื่องรับเรื่องก็จะทำการไต่สวน และก็ส่งให้ดำเนินการ นะครับซึ่งสิ่งที่เขานโยบายของพรรคเขาเนี่ยตั้งวันที่เก้า ในเดือนสิงหาคมหลังจากยุบพรรควันที่เจ็ด วันที่เจ็ดก็วันนพี บิดา แห่งกฎหมาย นะครับของพระองค์เจ้ารพีถือเป็นวัน สวรรคตของพระองค์เจ้าพระองค์ท่านนะครับ ถือว่าเป็นวันบิดาแห่งกฎหมายในวันที่เจ็ดสิงหาคมเขาก็มาตั้งพรรคในวันที่เก้า นะครับการตั้งพรรควันที่เก้าก็ตั้งที่เดิมฮะบริษัทเดิมไทยสมิตเหมือนเดิมพรรคการเมืองอยู่ภายใต้บริษัทเหมือนเดิม นะครับแล้วก็ เท่งเนี่ยนะ เขาก็สนิทกับธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ นะ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าพรรคนี้ก็คงอยู่ไม่นานแต่สิ่งที่น่าสนใจไปมากกว่านั้น รอบนี้ หลังจากโดนยุบพรรคหลังจากอายุอนาคตใหม่โดนยุบโอ้โหลูกคือใหญ่โต แต่รอบนี้ยุบพรรค เงียบกริบ การเคลื่อนไหวของม็อบที่เกิดขึ้นเขาปลุกระดมเตรียมพร้อมเคลื่อนไหวทั่วประเทศ กลับแทบไม่มีการเคลื่อนไหวเลย นะครับสิ่งเหล่านี้ก็คงเป็นสัญญาณนะผมถามหุ้นส่วนเลย เขาบอกว่า ตายเป็นสิบ เกิดเป็นล้านเกิดเป็นแสนหุ้นส่วนคิดว่ารอบนี้เนี่ย การยุบพรรค ก้าวไกลเนี่ยจะทำให้คนเกิดเป็นสิบสิบล้านจะได้เสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร มีความเป็นไปได้หรือเปล่า นะครับแต่สำหรับผมรอบนี้มีความเป็นไปได้ยาก เพราะประชาชนหูตาสว่างและทุกคน นะครับ ในการดำเนินการกลยุทธ์ทางการเมืองเขาที่ผ่านมาเขาใช้กลยุทธ์ liar หรือการโกหกนะครับอย่างน้อยสองพรรคการเมืองที่ทำกลยุทธ์ที่ชื่อว่า liar หรือการโกหก เป็นหลักการของพรรคคอมมิวนิสต์ที่ทำ นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานี้ ทฤษฎีที่สามารถเอาชนะเขาได้คือความจริงฮะ ความจริงทั้งหมดจึงทำให้สถานการณ์ของอนาคตใหม่ และสถานการณ์ของก้าวไกลและกำลังเข้าสู่พรรคประชาชนกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะลำบากเลยทีเดียวขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ที่นี้คือแหลมทองทรัพย์เนืองนองของเราเผ่าไทย ได้นาเขียววิไลประชาไทยรักเพียงชีวา ศาสนาดังฝนช่ำพุทธธรรมน้อมนำสุขภา อีกองค์พระราชาขวัญชีวาฟ้าเบิกบานสุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน หากแม้นใครแฝงเข้าพ้องไทยเราก็คงแหลกลานอกตรมน่าสมสารสุขสรานมาลายไปสิ้น ต้องรักในเสรีสามัคคีรักแดนแผ่นดิน ตั้งใจหาทำกินทรัพย์ในดินฟ้าประทาน
สุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจ พาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน เหล่าร้ายลัทธิชั่วแสนเมามัวมิพึงต้องการหากใครหมายร้อนรานเหล่าคนพาลนั้นจงระวัง จะพร้อมกันรุกไล่ของเราไทยทุกคนเกลียดชัง พึ่งรวงหวงรวงรังเหมือนดังเราหวงแผ่นดิน สุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน เหล่าร้ายลัทธิชั่วแสนเมามัวมิพึงต้องการหากใครไม้ร้อนรานเหล่าคนพาลนั้นจงระวัง จะพร้อมกันรุกไล่ของเราไทยทุกคนเกลียดชัง พึ่งรวงหวงรวงรังเหมือนดังเราหวงแผ่นดิน สุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน สุขสราญชี วีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน อย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน
อย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน